ก็สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นะครับ นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนนะครับ ก็คือหน่วย การเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ การแก้ปัญหานะครับ ในหัวข้อรู้จักปัญหานะครับ ที่เราเรียนมา ทุกครั้งที่ผ่านมาในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือ รู้จักปัญหานะครับ ตัวชี้วัดก็คือป หนึ่งทับหนึ่งนะครับ แก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้การลองผิดลองถูก การเปรียบเทียบป หนึ่งทับสอง แสดงลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหา อย่างง่ายโดยใช้ภาพสัญลักษณ์หรือข้อความนะครับ ทีนี้มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หนึ่ง ระบุปัญหานะครับ การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นนะครับในชีวิตประจำวัน วิเคราะห์ปัญหาและเรียนรู้ปัญหาอย่างรวดเร็วนะครับ เขียนแผนภาพความคิดการ แต่งตัวอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหานะครับ สี่ มีความกระตือรือร้นใน ในการปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ในหัวข้อรู้จักปัญหานะครับ ครับนักเรียนครับ ในหน่วยที่หนึ่งนี้นะครับ ก็คือ การแก้ปัญหานะครับ เราก็ได้เรียน รู้กันนะครับ จนครบทุกหัวข้อแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียน ได้ลองทำแบบ ทดสอบนะครับ ท้ายหน่วยกันดูนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ย มีทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ จะเป็นคะแนนเก็บ สิบ คะแนนให้นักเรียนนะครับ ทีนี้นักเรียนลอง ฟังโจทย์นะครับ ให้ดีก่อนเขียนคำตอบนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการทำแบบทดสอบนี้ก็คือ เอ่อ สมุด ปากกา สมุดดินสอนะครับ แล้วก็ยางลบนะครับ แล้วก็ ฟังโจทย์นะครับ ฟังโจทย์แล้วเขียนคำตอบลงไปนะครับ และเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ส่งมาทาง ไลน์ส่วนตัวครูโกสิทธิ์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วิธีการส่งงานก็เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ถ้านักเรียนเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ มีสมุดดินสอยางลบนะครับ ก็ ไปทำแบบทดสอบกันเลยครับ นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดหมายถึงการ แก้ปัญหาครับ ข้อใดหมายถึงการแก้ปัญหานะครับ หนึ่ง การลองผิดลองถูกไปจนกว่าจะสำเร็จ สอง การนำวิธีการความรู้ทักษะมาแก้ อุปสรรค สาม การทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นและยอมรับในสิ่งนั้น ข้อใดหมายถึงการแก้ปัญหา หนึ่ง การลองผิดลองถูกไปจนกว่าจะสำเร็จ สอง การนำวิธีการความรู้ทักษะ มาแก้อุป อุปสรรค สาม การทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นและยอมรับในสิ่งนั้น ข้อสองครับ การที่จะแก้ปัญหาได้สำเร็จขั้นตอนสำคัญที่สุดคือข้อใด หนึ่ง การวางแผน สอง การลงมือแก้ปัญหา สาม การศึกษาปัญหา การที่จะแก้ปัญหาได้สำเร็จ ขั้นตอนสำคัญที่สุดคือข้อใด หนึ่ง การวางแผน สอง การลงมือแก้ปัญหา สาม การศึกษาปัญหา ข้อสามครับ เกมเขาวงกต สามารถพัฒนานักเรียนในด้านใด หนึ่ง สมาธิ สอง สายตา สาม กล้ามเนื้อมือ เกมเขาวงกต สามารถพัฒนานักเรียนในด้านใด หนึ่ง สมาธิ สอง สายตา สาม กล้ามเนื้อมือ ข้อสี่ครับ เหตุใดจึงควรส่งเสริมให้นักเรียนเล่นเกมเขาวงกต หนึ่ง เพราะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอง เพราะดีกว่าการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ สาม เพราะสามารถฝึกทักษะ การแก้ปัญหา เหตุใดจึงควรส่งเสริมให้นักเรียนเล่นเกมเขาวงกต หนึ่ง เพราะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอง เพราะดีกว่าการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ สาม เพราะสามารถฝึกทักษะ การแก้ปัญหา ข้อที่ห้าครับ การตัดไม้ทำลายป่าทำให้ฝนไม่ตกตามฤดูกาล จากข้อความดังกล่าวนักเรียนควรแก้ปัญหา นี้อย่างไร หนึ่ง ร่วมมือกันปลูกต้นไม้ทดแทน สอง กักเก็บน้ำไว้ใช้ สาม ทำพิธีขอฝน การตัดไม้ทำลายป่าทำให้ฝนไม่ตกตามฤดูกาล จากข้อความดังกล่าว นักเรียนควรแก้ปัญหานี้อย่างไร หนึ่ง ร่วมมือกันปลูกต้นไม้ทดแทน สอง กักเก็บน้ำไว้ใช้ สาม ทำพิธีขอฝน ข้อที่หกครับ นักเรียนพิจารณาสถานการณ์นะครับแล้วตอบคำถามข้อหกถึงข้อแปด เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ การจราจร บริเวณหน้าโรงเรียน ช่วงเช้าติดขัดยาว เนื่องจากมีผู้ปกครองจอดรถ รอส่งนักเรียนทุกวัน เด็กชายต้นนั่งรถประจำทางมาโรงเรียนทำให้ ถึงโรงเรียนสาย ฟังสถานการณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ การจราจรบริเวณหน้าโรงเรียน ช่วงเช้า ติดขัดยาว เนื่องจากมีผู้ปกครอง จอดรถรอส่งนักเรียนทุกวัน เด็กชายต้นนั่งรถประจำทางมาโรงเรียน ทำให้ถึงโรงเรียนสาย คำถามนะครับ ข้อใดคือปัญหาสำคัญของสถานการณ์นี้ หนึ่ง เด็กชายต้นตื่นสาย สอง การจราจรติดขัดยาวหน้าโรงเรียน สาม เด็กชายต้นนั่งรถประจำนั่งรถโดยสารมาโรงเรียน ข้อใดคือปัญหาสำคัญของสถานการณ์นี้ เด็กชายต้นตื่นสาย สอง การจราจรติดขัดยาวหน้าโรงเรียน สาม เด็กชายต้นนั่งรถโดยสารมาโรงเรียน ข้อเจ็ดนะครับ จากสถานการณ์เดิมนะครับ นักเรียนคิดว่าจะแก้ปัญหาในสถานการณ์นี้อย่างไร หนึ่ง ขอความร่วมมือลดจำนวนรถมาส่ง มารับส่งนักเรียน สอง ขยายพื้นที่สำหรับจอดรถรับส่ง สาม ห้ามนำรถมารับส่งนักเรียน นักเรียนคิดว่าจะแก้ปัญหาในสถานการณ์นี้อย่างไร หนึ่ง ขอความร่วมมือลดจำนวนรถมารับส่งนักเรียน สอง ขยายพื้นที่สำหรับจอดรถรับส่ง สาม ห้ามนำรถมารับส่งนักเรียน ข้อที่แปดนะครับ จากสถานการณ์เดิม เด็กชายต้นควรแก้ปัญหาการมาโรงเรียนสายของตนเองอย่างไร หนึ่ง มารับประทานอาหารเช้าที่โรงเรียน สอง เปลี่ยนวิธีการเดินทางมาโรงเรียน สาม ให้ผู้ปกครองมาส่งที่โรงเรียน เด็กชายต้นควรแก้ปัญหาการมาโรงเรียนสายของตนเองอย่างไร หนึ่ง มารับประทานอาหารเช้าที่โรงเรียน สอง เปลี่ยนวิธีการเดินทางมาโรงเรียน สาม ให้ผู้ปกครองมาส่งที่โรงเรียน ข้อที่เก้าครับ การจำลองความคิดการแก้ปัญหาแบบข้อความ หรือคำบรรยายจะช่วยในเรื่องใด หนึ่ง ผู้ปฏิบัติตามเข้าใจง่าย ไปแนวทางเดียวกัน สอง ผู้ปฏิบัติสามารถสื่อสารกันง่ายขึ้น สาม สามารถแก้ปัญหาง่ายได้ง่าย ข้อเก้านะครับ การจำลองความคิดการแก้ปัญหาแบบข้อความหรือคำบรรยาย จะช่วยในเรื่องใด หนึ่ง ผู้ปฏิบัติตามเข้าใจง่าย ไปในแนวทางเดียวกัน สอง ผู้ปฏิบัติสามารถสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น สาม สามารถแก้ปัญหาได้ง่าย ข้อสิบครับ หากในชีวิตประจำวันนักเรียนเกิดปัญหา ควรปรึกษาใครมากที่สุด หนึ่ง ญาติ สอง ผู้ปกครอง สาม เพื่อนสนิท หากในชีวิตประจำวันนักเรียนเกิดปัญหา ควรปรึกษาใครมากที่สุด หนึ่ง ญาติ สอง ผู้ปกครอง สาม เพื่อนสนิทนะครับ ทั้งหมดก็เป็นโจทย์นะครับ ของแบบทดสอบนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะครับนะครับ ถ้านักเรียนคนไหน ยังฟังไม่ทันนะครับ นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปดูใหม่ได้นะครับเอาละครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ